ค่ะก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้บ้านสวนก็จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ ชมกันอีก1วันนะคะ ก็หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมาเลยประมาณ3อาทิตย์กว่าๆเนาะ ก็3อาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมานะคะ ก็ บ้านสวนก็มีเรื่องราวมากมายนะคะ คุณตาป่วยค่ะ พอคุณตาป่วยเนาะเราก็ไปเฝ้าไปเยี่ยมนะคะ ไปเยี่ยมคุณตาที่ต่างจังหวัดเนาะ วันที่เรากลับไปเนาะก็เกี่ยวกับโควิดเนี่ยแหละค่ะ เราก็กลับไปดูคุณตา ตอนเราไปเราก็ตรวจโควิดนะคะ ตรวจ ATK เนาะแล้วก็วันที่เรากลับมากรุงเทพเพื่อที่จะให้ ลูกเพื่อที่จะมาส่งลูกสอบนะคะ แค่วันเดียวเองค่ะเพื่อนเราตรวจก็ไม่เจอเนาะวันกลับ เราก็ตรวจ ATK เหมือนเดิม ก็ปรากฏว่าก็ไม่พบเชื้อนะคะ วันที่เรากลับเนาะ พอเรามาถึง บ้านนะคะ มาถึงที่บ้านสวนเนี่ย รุ่งเช้าเนาะก็ทำการตรวจโควิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผลปรากฏว่าเราเป็นบวกค่ะ ก็สรุปแล้วเราก็ติดโควิดทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ แล้วก็เป็นวันเดียวกันที่คุณตาเสียพอดีเลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเสียใจมากๆนะคะ แค่วันหนึ่งวันเนาะแค่1วันที่เรากลับมานะคะ ก็ทำให้เราสูญเสีย แล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับไป ทำหน้าที่ของลูก ที่บ้านก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้องชายแล้วก็แม่คือคุณยายนะคะ เราก็ถูกนำส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ ก็รักษาอยู่10วันเนาะก็เสียใจนะคะที่เราไม่สามารถกลับไปทำงานกลับไปทำหน้าที่ของลูกนะคะ ก็ได้แต่วิดีโอคอลคุยกับทางบ้านเนาะ ตอนนี้ก็กลับมา พักฟื้นที่บ้านสวนแล้วนะคะ ก็อีกสักประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์เราถึงจะกลับไป ต่างจังหวัดอีกครั้งหนึ่งเนาะ คุณยายตอนนี้ก็ปรากฏว่าก็ติดโควิดเหมือนกันค่ะ เพิ่งทราบผลเมื่อวานเนาะ ก็เป็นอะไรที่เสียใจมากๆนะกับเรื่องนี้เนาะแต่ก็โทษอะไรไม่ได้นะคะโทษอะไรไม่ได้เนาะ เพราะว่าทุกๆคนก็ต้องเจอไม่ว่าเราจะ ป้องกันแค่ไหนนะคะสุดท้าย เราก็ยังเจอนะคะ วันนี้ก็จะมา พาเพื่อนๆนะคะ มาชมผักของเราเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมผักก็ฟังเรื่องราวของบ้านสวนสักนิดนึงนะคะ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองเนาะ เคยดูแต่คลิปคนอื่นนะคะ ที่เขาสูญเสียและเขาไม่สามารถกลับไปดูแลพ่อแม่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นกะหล่ำปมนะคะ เป็นกะหล่ำปมโคลบี อันนี้ก็ 60 กว่าวันนะคะ 70 วันเนาะ อันนี้เราจะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เอาไว้ทำพันธุ์ เอาไว้ดูดอกเนาะ ไม่รู้ว่าดอกจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่ไว้ทำพันธุ์นะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ลูกใหญ่จริงๆ กะหล่ำปมของเรา ก็ไม่ได้อยู่บ้าน 3 อาทิตย์นะคะ ก็ วันไปเนาะ เราก็ วันที่เราจะกลับบ้านนะคะ เราก็ย้ายผักนะคะ ลงในถุงดำ วันนั้นเร่งรีบมากเลยค่ะ แล้ววันที่ รู้ว่าคุณตาจะไม่ไหวเนาะ เราก็รีบๆนะ รีบย้าย มันก็โตๆบ้างไม่โตบ้างนะคะ นี่เป็นผักสลัดเนาะ นี่จำชื่อไม่ได้แล้วว่าอะไร กรีนคอส น่าจะเป็นกรีนหรือเปล่า กรีนโอ๊ก ไม่ใช่กรีนคอสเนาะ กรีนโอ๊ก แล้วก็มีกรีนคอสนะคะ นี่กรีนคอส อันนี้เป็นผักสลัดแก้ว นะคะ บางส่วนก็ย้ายๆวันนั้นนะ แล้วก็ทิ้งไว้เลย 3 อาทิตย์นะคะ นี่ก็เริ่มโตเนาะ นะคะ ดีที่ว่าสามีไม่ติดนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นั้นสามีเขาก็ไปทำงานต่างจังหวัดเหมือนกันค่ะ อาทิตย์ที่เราไม่อยู่บ้านเนาะ พอกลับมาเราก็เป็น เขาก็กลับมาพอดีเป็นก็ตรวจ ก็ไม่พบเชื้อเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเชื้อมันจะมาแบบไหนเนาะ นี่ค่ะ กรีนโอ๊กนะคะ ก็ปลูกแบบทิ้งๆกว้างๆเนาะตรงนี้ ก็มี บางคนที่ในบ้านเนาะ ครอบครัวในบ้านเนี่ย บางครอบครัวก็อย่างน้องแฟนเนี่ย น้องสามีเขาไม่ติดนะคะ เขาก็ช่วยรดน้ำให้เนาะ นี่ พอเราไปรักษาตัวสามีก็ไม่อยู่บ้านอีกค่ะ เพราะว่าเขาไปทำงานต่างจังหวัดอีกเนาะ ก็เป็นอะไรที่ เสียใจ หลายๆเรื่องนะคะ แต่ตอนนี้เราก็เข้มแข็งขึ้นมาแล้วล่ะ เดี๋ยววันที่เรากลับไปทำบุญให้คุณตานี่แหละ จะเป็นวันที่เราเสียใจอีกหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าเราต้องไปอยู่ตรงนั้นเนาะ ก่อนอื่นก็จะบอกเลยค่ะว่า ผักที่เราปลูกตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงอื่นนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นผักที่เราลงไว้นะคะ รีบๆเนาะ เป็นอะไรที่เร่งรีบนะคะ เพราะว่าช่วงที่เราเจอปัญหาเนี่ย กล้าเรากำลังโตนะคะ กล้าเรากำลังโต ตอนนี้ก็ปล่อยทิ้งกว้างๆแล้วนะคะ เพราะว่ามันโตบางต้นก็ โตมากเกินไปเราไม่ทันหาที่จะย้ายให้เขานะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มีผักสลัดเนาะ ผักสลัดนะคะ อันนี้ก็เป็น สลัดแก้วญี่ปุ่นนะคะ โตหมดแล้วค่ะ หาที่ลงให้ไม่ได้เนาะ เป็นอะไรที่เร่งรีบนะคะ แล้วก็ผักเนี่ย 3 อาทิตย์นะคะ ที่เราไม่เจอเขานะคะ เราเจอเขาแค่ช่วงที่เขากำลังแตกใบอ่อนนะคะ เป็นช่วงที่เราเจอเขาแบบแตกใบอ่อน นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะก็เป็นอะไร เป็นดอกอะไรเราก็ไม่ทราบเนาะ ครั้งที่เรากลับบ้านไปเมื่อตอนที่เราไปเลือกตั้งอบต.นะคะ เราก็เอา มาปลูกเนาะ แม่บอกว่าเป็นต้นไม้ของพ่อที่เขาไปหามานะคะ เขาเก็บมาได้เขาก็เอามาปลูกที่บ้าน แล้วเราก็ เด็ดดอกที่บ้านมาปลูกที่บ้านเรานะคะ ก็เป็นดอกไม้ของพ่อเนาะ เป็นดอกไม้ของพ่อนะคะ ซึ่งพ่อเขาเคยเอามาปลูกเนาะ แล้วก็ บางครั้งมันก็สะเทือนใจเนาะ ก็คิดถึงพ่อนะคะ เราก็คิดถึงพ่อเนาะ พอเราเห็นดอกไม้ของพ่อเราก็คิดถึงพ่อนะคะ ค่ะ แล้วก็ ขอโทษค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นผักที่เราลงไว้เนาะ ดูเพื่อนๆดูเห็นไหมคะนี่ เขาโตขึ้นมานะคะ เราเพิ่งจะกลับบ้านมาเห็นเนาะ ก็ ขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตอนนี้ก็คลิปที่เราเคยตัดต่อไว้นะคะ ตอนนี้ก็ คงจะตัดต่อไม่สำเร็จแล้วค่ะ เพราะว่าเรา ทิ้งช่วงผักไปเนาะ ก็ไม่สามารถที่จะทำคลิปให้มันเป็นคลิปเป็นเรื่องราวเนาะ ตอนนี้ก็เป็นคลิปที่ โดยรวมนะคะ ก็เป็นคลิปโดยรวมที่เราปลูกผักทิ้งไว้ประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ แต่จะมีอยู่อย่างหนึ่งนะคะเพื่อน เป็นที่เราแบบไม่ตั้งใจอ่ะ เราแค่เอามาลงไว้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น ต้นองุ่นเนาะ มีเป็นต้นองุ่นนะคะ ที่เรากิน องุ่นไว้นะ แล้วก็เอาเม็ดมาโยนทิ้งไว้ในนี้นะคะ ผลปรากฏว่าเนี่ยค่ะ เขาขึ้นมา1ต้นนะคะ วันนี้เราก็เลยมาทำ คุยดินแล้วก็เอาพวก ขี้วัวพวกปุ๋ยมาใส่ให้เขานะคะนี่ ขึ้นมา1ต้นเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ดีไหมเนาะ แต่นี่ค่ะ เห็น1ต้น ตรงนี้ก็เป็นกระหล่ำปมนะคะ กระหล่ำปมโคลบีเนาะนี่ค่ะ ที่ทิ้งไปเนาะ มันก็โตแล้ว แต่ก็ยังสามารถแยกได้อยู่นะคะ ตรงนี้ยังสามารถแยกได้อยู่ แต่ว่าบ้านสวน ไม่มีพื้นที่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่มีกระถางแล้ว ไม่มีกระถางแล้วนะคะ ก็ปล่อยๆไปเนาะ ผักโขมนะคะ ตอนที่เรา กลับบ้านอะผักโขมไม่มีเลยสักต้นเดียวนะ ไม่มีสักต้นเดียวเลยเนาะ นี่ค่ะ เราปลูกสลัดไว้เห็นไหมคะนี่ สลัดนะคะนี่ เป็นผักสลัดที่เราปลูกไว้เนาะ เราไม่อยู่เนี่ยค่ะ มันขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ผักโขม นี่ค่ะผักโขมเนาะ อันนี้สลัดแก้วนะคะ วันนี้เราก็ย้ายนะคะ ย้ายผักย้ายอะไรลงปลูกเนาะ ตรงไหนเสียบได้เราก็เสียบลงไปเนาะ ถอนมาปลูกค่ะ ต้นเคลต้นนี้หลังจากที่ไม่ได้ดูมา3อาทิตย์นี่ค่ะ สภาพ กะไว้จะเอาดอกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะติดดอกหรือเปล่าเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นเคลที่เราปลูก จากยอดนะคะ จากการปักชำเนาะ จากการปักชำน้ำเมื่อนานแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะ นี่ค่ะ เหลืออยู่2ต้น ตรงนี้ก็จะเป็นผักสลัดแล้วก็กระหล่ำปมนะคะ อันนั้นผักแพรว แล้วก็ผักบุ้ง นี่ค่ะ ผักบุ้ง 3อาทิตย์เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแตงกวา แตงกวาจริงๆสวยมากเลยนะคะ 3อาทิตย์เราไม่ได้บำรุงเลยเนาะ ผักตอนนี้ไม่ได้บำรุงเลยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งกลับมาก็เจอสภาพแบบนี้เนาะ กลับมาก็เจอสภาพแบบนี้นะคะ ก็เลยปล่อยๆก่อนค่ะ ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพก่อนเนาะ ก็มีย้ายๆลงมาบ้างนะคะ อันนี้เป็นหอมแย้ของพี่บีนะคะ ดกมากเลยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นคะน้าฮ่องกงนะคะ นี่เป็นคะน้าฮ่องกง ตอนนั้นเราทำคลิปไว้นะคะ ตอนนี้คงจะไม่ใช้คลิปแล้วล่ะ เพราะว่า เอาโดยรวมเลย ตรงนี้ก็เป็นสลัดนะคะ นี่ค่ะ สลัด สลัดแก้วนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นถั่วพูที่เรา นำรากของเขามาปลูกนะคะนี่ จริงๆพวกนี้เรา จะตัดต่อคลิปนะคะ แต่ว่าเราไม่ตัดต่อคลิปแล้วล่ะ เพราะว่า เรารู้สึกเราเหนื่อย ก็เลยไม่ตัดต่อแล้วค่ะ ก็โดยรวมแล้ว เนาะ โดยรวมแล้วนะคะ ตอนนี้ของอะไรอะไรก็แพงเนาะ ของอะไรอะไรก็แพงนะคะ นี่เป็นมะนาวแป้นดกพิเศษนะคะ ตอนนี้ดกมากเลยเนาะ นี่ ตอนนี้เป็นเวลาตอนเย็นนะคะ เรามาถ่ายคลิปให้พวกพี่ๆดูเนาะ นี่ ตอนเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ต้นมะม่วงก็ถูกตอนไปหมดแล้วค่ะ ตัดทิ้งหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหม่อนเนาะ เยอะแยะเลยค่ะ หม่อนนะคะ ลูกใหญ่มากเลยเนาะ เดี๋ยวเก็บให้ทุกคนดูนะคะ เป็นหม่อน นี่ค่ะ ลูกหม่อนสุกนะคะนี่ นี่ค่ะ ค่ะ วันนี้บ้านสวนก็มาเล่าประสบการณ์ของเราเนาะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็พาชมผัก ที่เราปลูกนะคะ ผักของเราก็ขาดการบำรุงนะคะ แต่ก็ยังดีที่ว่าเขายังคงมีพวกสารอาหารที่หลงเหลืออยู่เนาะ นี่ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ รับฟังเนาะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้บ้านสวนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ